สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์กดติดตามกดไลค์กดแชร์และสนับสนุนช่องทุกท่านนะคะ วันนี้หมอควีนจะมาเปิดไพ่ ตรวจดวงชะตาของชาวราศีมีนลัคนามีน ประจำปี 2566 ปาฏิหาริย์และข่าวดีที่จักรวาลอยากจะบอกคุณใน 3 เดือนข้างหน้านี้ค่ะ ปาฏิหาริย์และข่าวดีที่จักรวาลอยากจะบอกคุณใน 3 เดือนข้างหน้านี้ค่ะ ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หมอควีนจัดทำขึ้นเป็นแบบภาพรวมนะคะ เรามาดูกันว่า ชาวราศีมีนลัคนามีนสิ่งจะต้องพบเจอนะคะ สิ่งที่ท่านจะพบเจอปาฏิหาริย์เรื่องราวข่าวดี หรือแม้กระทั่งเรื่องอื่นๆ เงินงานสุขภาพความรักต่างๆ มาดูกันนะคะว่านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนปาฏิหาริย์และข่าวดีที่ท่านรอคอยจะเป็นเรื่องราวใดบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ King of Cup ค่ะ สิ่งที่ท่านรอคอยข่าวคราวบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่ารองานใหม่ รอคำตอบบางอย่าง หรือบางท่านเนี่ยตั้งปณิธานแน่วแน่ตั้งใจว่า อยากมีโชคลาภอยากร่ำรวย อยากมีโชคก้อนหนึ่ง หรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นไพ่ The King บ่งบอกว่า ความสำเร็จความเป็นไปได้ค่อนข้างมีนะคะ แต่จะมีไม่ค่อยมาก มีไม่ค่อยมากความหมายคือบางท่านเนี่ยได้ลาภเล็กๆน้อยๆบางท่านจะมีคนนำเงินมาให้ บางท่านก็จะได้รับข่าวคราวที่พึงพอใจ ถึงจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ หรือคำตอบที่ดูสะสวยสักเท่าไหร่ หรือคำตอบที่โดนใจท่านสักเท่าไหร่ แต่ก็มีแนวโน้มของความเป็นบวกนะคะ ในด้านเชิงบวกมากกว่าด้านลบนั่นเอง King ราชามีรอยยิ้มนิดๆ อมยิ้มแสดงว่าคุณเนี่ยจะผ่านพ้นจุดที่หนักที่สุดวิกฤตที่สุดหรือผ่านเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณพบเจอตรงนี้นะคะ ตอนนี้ผ่านมันไปได้ค่ะ จะแก้ไขได้ อะไรก็ตามแต่ที่ท่านเนี่ยประสบพบเจอนะคะ มันจะมีทางออกให้ท่านเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านเลยท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนที่อยู่ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศค่ะนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ที่ดีมากๆ ไพ่สามถ้วย ถ้าไพ่นี้ขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะสำหรับหมอควีน ให้เลยว่าท่านเป็นคนที่จะมีความโชคดี นะคะ ความโชคดีของท่านบางท่านเล็กๆน้อยๆบางท่านก็เยอะ บางท่านก็มากเลยนะคะ อยู่ที่ว่าดวงของท่านใด บุญบารมีวาสนาของท่านใดเนาะนะคะ แต่ละท่านแต่ละคนดวงบุญบารมีการกระทำวาสนาความคิดไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ท่านจะได้รับผลลัพธ์จากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลจากการกระทำของท่าน ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วนะคะ จะย้อนกลับมาหาตัวท่าน ดังนั้นเนี่ยเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง การรื่นเริงสังสรรค์ งานมงคล ความสำเร็จนะคะ การได้ ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ การได้รับการเฉลิมฉลองบางอย่างเป็นเรื่องราวข่าวดีนะคะ หรือว่า ตัวท่านเองได้รับเชิญไปงานมงคลต่างๆ งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ งานแต่งงาน งานเฉลิมฉลอง รวมถึงตัวท่านเองจะมีความโชคดีในด้านของนะคะ โชคลาภและลาภลอยนะคะ ได้เช่นกัน บางท่านบอกว่าไม่ชอบเสี่ยงโชค หรือว่าบางท่านบอกว่า เอ๊ะเราคอยข่าวมานานหมอควีน หรือบางท่านบอกว่าฉันรอคอยปาฏิหาริย์บางอย่าง ท่านจะมีแนวโน้มของการได้รับปาฏิหาริย์บางอย่างมานะคะ แต่หมอควีนไม่ทราบได้ว่า เป็นดวงของท่านใดบ้างนะคะ เพราะว่าราศีมีนนี่เกิดแต่ละท่านแต่ละคนจันทร์ถึงอาทิตย์ช่วงเวลาเกิดก็ไม่เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาเจาะดวงกันต่อนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่หนึ่งดาบ คือ Page of Swords Page of Swords นี้ดาบเนี้ยคือคุณต้องสู้นะ ณ ช่วงปีที่ผ่านมา 2-3 ปีถึง 5 ปีนี้ คุณเจออุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ จะว่าเป็นไพ่แบบดีเลยก็ไม่ใช่ ก็ไม่เชิงนะคะ ยังมีการต่อสู้การดิ้นรนการอดทน การกัดฟันต่อสู้ การผจญปัญหา การเจอปัญหาของท่าน หรือการรับภาระหรือรับแรงกดดันบางอย่างที่ท่านเนี่ยต้องเจอณปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าฉันต้องสู้ต้องลุยนะคะ ถึงแม้สถานการณ์บางอย่างต้องบีบบังคับให้ท่านเนี่ยจะต้องแบบเจออย่างเงี้ยแต่ท่านอย่าได้ยอมแพ้นะคะ เราสู้เพื่อความถูกต้อง เราสู้เพื่อความเที่ยงตรงยุติธรรมนะคะ เราสู้เพื่อสิ่งที่ดีงามเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเราต้องสู้มันค่ะนะคะ และขอให้ท่านมีความอดทน หากสิ่งที่ท่านพบเจอสถานการณ์เหตุการณ์ณตอนนี้ทำให้ท่านเนี่ยอึดอัดใจไม่สบายใจหรือว่าต้องกดดันตัวเองต้องทำร้ายจิตใจตัวเอง หรือว่าทรมานจิตใจก็ขอให้ท่านเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะปะทะให้ท่านเนี่ย หลบมาหรือว่าลองใช้นะคะเขาเรียกว่า สมาธิปัญญาของท่านในการแก้ไขสถานการณ์นี้ให้มันดีขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยนี้เป็นบุญกุศลนะหมอควีนให้เลยว่าชาวราศีมีนลัคนามีนที่ชม คลิปนี้อยู่ท่านเป็นคนใจบุญนะคะ บางท่านถึงกับทำบุญใหญ่สร้างอานิสงส์ผลบุญในปีนี้ในช่วงแบบ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านทำบุญเยอะมาก บุญล้นค่ะเขาเรียกว่าบุญเต็ม บุญล้น กุศลผลบุญนันดีราศีมีน ความหมายคือคนที่แบบ อยู่ในสถานที่เย็นจะร่มเย็นเป็นสุขอย่างเช่นปลูกต้นไม้เยอะๆปลูกต้นไม้มงคล ว่ายน้ำอยู่ใกล้ริมน้ำ มีน้ำเป็นฮวงจุ้ยมีพลังงานที่แบบน้ำอะค่ะโต๊ะทำงานของท่านควรมีน้ำตกน้ำพุเล็กๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดเนาะหรือว่าหน้าบ้านจะมีน้ำพุมีอะไรก็ตามแต่มีน้ำไหลมีสระว่ายน้ำมีสระน้ำเล็กๆมีบ่อน้ำหรืออะไรก็ตามแต่เป็นพลังงานฮวงจุ้ยนะคะมีน้ำไว้เยอะๆเพื่อเขาเรียกว่าดันดวงเสริมฮวงจุ้ยอะไรประมาณนี้ดีนะคะหรือว่านะคะทำบุญปล่อยปลา ถวายน้ำดื่มอย่างนี้เป็นต้นจะเสริมดวงให้ท่านปีนี้นะคะ สิ่งไหนที่ติดขัดก็จะดีขึ้น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและความเชื่อศรัทธาของแต่ละท่านที่สายบุญนะคะ โดยเฉพาะสายบุญ เปลี่ยนน้ำในหิ้งพระนะคะ ห้องพระหิ้งพระเนี่ยน้ำเนี่ยสำคัญสำหรับท่านนะจำเป็นมากๆนะคะ ท่านถวายหิ้งพระควรเปลี่ยนน้ำเป็นประจำให้สะอาดอยู่เสมอนะคะศาลพระภูมิเจ้าที่ นะคะ ก็สำคัญให้เปลี่ยนน้ำให้ท่านเลยนะคะ ท่านขอมาเนาะเช็คพลังงานดูนะคะ แล้วก็ไหว้เจ้าที่นะคะ ไข่ต้ม3ฟอง5ฟอง นะคะ ไก่ต้มข้าว ขนมหวานของหวาน รวมถึงน้ำเปล่า น้ำส้ม น้ำเขียวน้ำแดง ตามแต่ท่านเนี่ยหาได้ไหว้สักอาทิตย์ละ2ครั้งสำหรับคนที่แบบ คิดว่ามันตึงในเรื่องราวของชีวิตนะคะ จะหาวิธีไหนเนาะอันนี้หมอควีนแนะนำเคล็ดลับให้เสริมเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ข้อ2นอกจากท่านไหว้เจ้าที่แล้วท่านหมั่นขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมและนายเวรบ่อยๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็แผ่เมตตาจิตให้เขาบ่อยๆนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อ King of Wands นะคะชาวราศีมีน King of Wands นะคะเป็นราชาถือไม้เท้าของความ ตั้งมั่น หลายท่านมีปณิธานตั้งใจว่าจะสร้างธุรกิจ สร้างงานใหม่ หางานใหม่ หาเงินใหม่ หรือว่า ยกย้ายที่อยู่หรือสร้างบ้านหรือสร้างสิ่งที่เป็นสิ่งปลูกสร้างอาคารนะคะ หลักที่อยู่อาศัยหรือตั้งมั่นตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้มีแนวโน้มของความเป็นไปได้ นะคะ แล้วก็ท่านจะได้ที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งหรือหาห้องที่ถูกใจ ห้องราศีมีนปีนี้แนะนำ นะคะหมอควีนให้เคล็ดลับเพิ่มเติมนะ อันนี้แถมให้ฟรีเลย ท่านที่หาห้องเช่าใหม่หรือย้ายบ้านให้ดูนะคะ เลขที่ถูกโฉลกกับท่านเป็นเลขที่ห้ามมีเลขศูนย์นะคะ อย่ามีเลขศูนย์เนาะเพราะว่ามีหาเงินเก่ง นะคะ ได้เงินเยอะแต่เก็บเงินไม่อยู่เนาะเนี่ยค่ะพยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ เลข7คือเลขของความเหนื่อยนะคะ แล้วก็เลข3ค่ะนะคะ ถ้ามันบอก สำหรับท่านที่หาที่ใหม่นะ หรือที่อยู่อาศัยค่ะนะคะ เลขที่เป็นมงคลที่ดีกับท่านก็เป็นเลข8เลข9เลข4นะคะ เลข5และเลข1ค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกนั่นแหละ อยู่ที่ท่านแต่ละท่านจะพิจารณานะคะหมอควีนแถมให้เนาะ ไพ่ใบต่อไปชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ปีนี้ท่านจะเจอเรื่องราวกังวลใจหรืออีก3เดือนข้างหน้านี้จะมีเรื่องให้ท่านหนักใจแต่ว่าท่านจะแก้ไขได้ คืออย่ารับภาระของคนอื่น เช่น การเซ็นเอกสารการทำสัญญาอะไรให้ ให้รัดกุมนะคะ เอกสารการต้องเซ็นค้ำประกันหรือทำสัญญาเกี่ยวกับด้านเอกสารต่างๆ จะต้องรอบคอบนะคะ หรือว่าให้ระมัดระวังคนจะมาเปรียบหรือถูกหลอกถูกคดโกง อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรถ้าคนชวนร่วมทำธุรกิจที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่น่าเชื่อถือหรือว่ามันมีเอ๊ะขึ้นมาเนี่ยให้ท่านระงับและยับยั้งชั่งใจ ปีนี้คนที่มองหารถนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รถนะ คือเล็งรถไว้แล้ว ตั้งใจจะซื้อจะผ่อนจะดาวจะอะไรก็ตามแต่ นะคะ มีแนวโน้มของการ ได้หรือว่าบางท่านเนี่ยนะคะอยู่ๆมีโอกาสที่จะได้แบบมีรถของตัวเองหรือได้ขับรถหรือว่าได้ทำงานเกี่ยวกับขับรถให้เจ้านายหรือ เพื่อนนะคะ ออกรถใหม่ก็คุณอาจจะมีโชคมีลาภถูก จากเลขรถเพื่อนหรือเลขรถคนใกล้ตัวคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ก็ซื้อจากเลขรถนั่นแหละค่ะนะคะ ยานพาหนะ ของคุณหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวที่ออกรถใหม่ได้เช่นกันค่ะไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของการ ใช้เงินเยอะนะคะ มีเงินเข้ามาออกมือซ้ายจ่ายมือขวานะคะ แล้วก็รอคอยเงินทำไมมันนานนานแต่ก็มีความฝันไม่หยุดที่จะฝันเลยนะคะ ราศีมีนหาเงินเก่ง และเป็นคนที่วางแผนชีวิตค่อนข้างดีด้วยนะคะ เป็นคนที่เจ้าระเบียบสะอาด แล้วก็เป็นคนที่ชอบของสวยงามนะคะ มีจิตใจเมตตาใจดีใจกว้าง แล้วก็อีก3เดือนข้างหน้ามีแนวโน้มของการเดินทางใกล้ๆค่ะ หรือจะมีคนไกลเดินทางมาหา จะได้ข่าวคราวจากคนที่คุณคิดว่าไม่ได้เจอมานาน หรือว่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้เกิดขึ้นอย่างแปลกประหลาดใจนะคะ หลายๆท่านเลยที่ชมคลิปนี้อยู่มีเรื่องราวอึดอัดใจในช่วงของสถานการณ์ที่เลวร้ายหรือเจอปัญหาในช่วงอดีตที่ผ่านมาก็ขอให้ตัดมันไปค่ะ หมอควีนเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะไพ่ใบสุดท้ายค่ะปิดจบแล้วนะ เป็นไพ่ของความกล้าหาญราศีมีน จะได้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วท่านก็จะแก้ไขมันได้ ท่านเป็นคนเก่งและแกร่งจะมีคนมาขอคำแนะนำกับท่านบ่อยๆ หรือท่านจะแก้ไขปัญหาให้คนอื่นจนทำให้คนเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีคนนับหน้าถือตานะคะ มีคนเชื่อมั่น แล้วก็ท่านจะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องเลยนะคะ แต่สุขภาพก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินหรือว่าปวดเข่าปวดกระดูกนะคะ พยายามพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงหลายๆเดือนนี้นะคะ ช่วง3เดือนข้างหน้านี้ท่านจะได้ไอเดียบางอย่างไอเดียบรรเจิดนะคะ เกิดไอเดียแล้วก็ทำสร้างเงินให้กับท่านขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านลัคนามีน จงโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงปังปังมีเงินทองใช้กันไม่ขาดมือเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ